สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่บรรยากาศฝนตกนะคะ ฝนตกสุราษฎร์ธานีเรา ฝนตกหนักนะคะ เริ่มตั้งแต่เที่ยงแล้วค่ะ ตกแรงด้วยแล้วก็หน้าบ้านเขากำลังทำเสาไฟอยู่ ฝนก็เทลงมาเลยค่ะ ไฟริมถนนนะคะ ฝนตกหนักมากค่ะ บนภูเขาก็ตกมาตั้งแต่ตอนห้าโมงหรือว่าสิบ สิบเอ็ดโมงแล้วอะค่ะ แล้วมี มีท่าทีว่าจะตกจนถึงเย็นนะคะ ดูในสวนก็เยอะ ดูค่ะบรรยากาศ บรรยากาศตอนฝนตกค่ะ ฝนตกหนักช่วงก่อนหรือลงสักรอบหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นก็ จะแล้งช่วงเดือนธันวาค่ะ ถ้าจะมีอากาศแล้งนะคะ แต่ปีที่แล้วไม่แล้งเลยนะคะ ฝนแล้งอยู่แค่เดือนเดียวค่ะ โน่นค่ะ ตกแรงมากเลยค่ะเที่ยงนี้